ทำยังไงปลาคาร์ฟในบ่อถึงจะโตไวครับ หรือว่าต้องเป็นบ่อใหญ่เท่านั้นครับทำบ่อได้แค่2ตันล่ะ ผมจะให้อาหารปลาในบ่อของผมเนี่ยมื้อละกี่ถ้วยดีครับ เอาเทคนิคผมนะ เจอกับตัวเองเลย ส่วนลวดอ่ะผู้ชมส่วนลวดคือตะกะตะกามปัญหาดราม่าปัญหาโลกแตก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ช่วยกัน สนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องบ้านๆของเรานะฮะจนตอนนี้มียอด sub 160,000 sub แล้วผู้ชม วันนี้พี่เจมไปโรงเรียนครับ น้องอีคิวก็ไปสอบนะครับ2วันสุดท้ายเดี๋ยวอีคิวก็ปิดเทอมกันแล้วนะฮะขอใช้โอกาสนี้ตอบคำถามผู้ชมแล้วกันเนาะคือมีผู้ชมแชทมาถามนะครับว่าคุณพ่อจอยครับทำยังไงปลาคาร์ฟในบ่อถึงจะโตไวครับ พี่ครับ บ่อผมบ่อเล็กๆทำยังไงให้ปลาโตหรือว่าต้องเป็นบ่อใหญ่เท่านั้นครับ ผมเชื่อว่าผู้ชมทุกคนที่ชื่นชอบการเลี้ยงปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็มีความฝันมีความต้องการ ที่อยากให้ปลาของตัวเอง ตัวโตตัวใหญ่ ตัวล่ำ หุ่น big big body สวยๆแล้วเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะ ทำให้ปลาเขาเติบโตได้เต็มที่มากที่สุด อย่างที่ใจเราต้องการ อันนี้ไม่ยากเลยผู้ชม แต่ก่อนอื่นนะฮะขอแรงผู้ชมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด sub ช่องให้ด้วยเด้อ เอามีผู้ชม ถามมานะครับว่าคุณพ่อจอยครับ พอจะมีช่องทางที่จะ donate ให้พี่เจมไหมคืออยากช่วยอาหารปลาพี่เจมอยากช่วย พี่เจมซื้อปลา อยากช่วยเป็น wallet ตอบผู้ชมอย่างนี้ ไม่มีนะครับ เพราะว่า ผมทำไม่เป็น ถ้าเกิดผู้ชมอยากช่วยจริงๆ ก็ช่วยซื้อสติกเกอร์ไลน์ก็ได้ครับ สติกเกอร์ไลน์ปลาคาร์ฟสวยๆนะฮะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ ทุกยอดซื้อ1คนที่ซื้อเนี่ยพี่เจมส์เขาก็จะได้ส่วนแบ่งมาประมาณ10กว่าบาทนะครับผู้ชมอาจจะดูเป็นเงินไม่มากครับ แต่ว่าเก็บเล็กเก็บน้อยไปก็ ช่วยได้เหมือนกันนะจ๊ะส่วน donate นี่อยากให้มีหรือเปล่า ถ้าเกิดผู้ชมอยากให้มี donate ผู้ชมก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ จะทำยังไงให้ปลาโตไว นอกจากเรื่องของสายพันธุ์ คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยหลักๆที่จะส่งผลให้ปลาโตหรือไม่โต ดังต่อไปนี้นะจ๊ะ หนึ่งเลยครับน้ำคือนอกจากเรื่องของคุณภาพน้ำหรือปริมาณออกซิเจนในน้ำแล้วนะ ปริมาณน้ำต่อจำนวนปลา มีผลมากๆผู้ชม ยกตัวอย่างนะ ตามหลักเลยตามทฤษฎีเลย ถ้าเกิดคุณอยากให้ปลาโตเต็มที่ที่สุด คุณควรจะเลี้ยงปลาที่ปริมาณน้ำ1ตันต่อปลา1ตัว แต่ผมถามว่าแล้วทุกคนทำแบบนั้นได้ไหม แต่ละบ้านก็จะมี ข้อจำกัด มีพื้นที่ มีกำลังทรัพย์ที่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วถ้าเกิด เราทำบ่อได้แค่2ตันล่ะ หรือน้องๆเก็บเงินทำบ่อเอง เต็มที่ได้2ตันล่ะ แปลว่าน้องๆจะต้อง เลี้ยงปลาแค่2ตัวเหรอ ผมมีเทคนิคง่ายๆที่จะแก้ปัญหานี้นะครับ นั่นก็คือการ ล้นน้ำผู้ชม ปลาในบ่อเนี่ยเขาจะมีการขับสารตัวหนึ่งออกมานะครับ ขับออกมาตลอดเวลาเลยนะครับ พอความเข้มข้นของสารตัวนี้ในน้ำน่ะ ถึงจุดจุดหนึ่ง ปลาในบ่อเขาก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วเว้ยเขาคุยกันว่าเฮ้ยเราโตต่อไม่ได้แล้วเพราะบ่อเราคงเต็มที่ได้แค่นี้จริงๆอ่ะ พวกเราหยุดโตกันเถอะ การล้นน้ำก็จะแก้ปัญหาตรงนี้คือ การล้นน้ำจะทำให้ สารตัวเนี้ยในน้ำน่ะ เจือจางลง มันเหมือนเป็นการหลอกปลาว่า บ่อของเรา ยังสามารถทำให้ตัวปลาเนี่ยโตได้อีกนะ เพราะว่าสารที่มันขับออกมา มันเจือจางมากๆ จริงๆแล้วก็คือเราเติมน้ำลงไป แล้วให้มันล้นออกไปทางท่อน้ำล้น สารที่ปลาขับออกมาก็จะมีน้อยนั่นเองนะจ๊ะ แค่นี้ปลาก็จะโตได้แบบไม่หยุดไม่อั้นไม่กักแล้วนะฮะ แต่ต้องระวังเรื่องคลอรีนด้วยนะจ๊ะ ปัจจัยที่2ครับที่ส่งผลให้ปลาโตได้เต็มที่นะฮะก็คืออาหารผู้ชม ตัวนี้สำคัญเลย ถ้าเกิดปลาได้รับสารอาหารที่เพียงพอ กับความต้องการ ของร่างกาย เขาก็จะสามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพ แล้วเราจะต้องให้อาหารในปริมาณเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเหมาะสม ถึงจะเต็มที่ถึงจะมีประสิทธิภาพ อันนี้ปัญหาโลกแตก มีผู้ชมแชทมาถามผมว่า คุณพ่อจอยครับ ผมจะให้อาหารปลาในบ่อของผมเนี่ย มื้อละกี่ถ้วยดีครับ คือผมไม่สามารถตอบผู้ชมได้จริงๆ เพราะว่าแต่ละบ่อก็มีความต้องการ ปริมาณอาหารที่ไม่เท่ากันนะครับ เอาเทคนิคผมนะ ผมจะให้อาหารปลา ในปริมาณที่ ให้ลงไป 7-8 นาทีแล้วปลากินหมด แล้วก็ จำปริมาณนั้นไว้ แล้วก็จะให้ปริมาณนั้นอย่างสม่ำเสมอ ทำไมจะต้องไป 7-8 นาทีล่ะพ่อจอย ใน 7-8 นาทีนี้นะครับ อาหารเม็ดจะยังคงความเป็นอาหารเม็ดได้อยู่ เพราะว่าถ้าเกิดเรา เอาอาหารเม็ดไปแช่น้ำนานๆนะผู้ชม อาหารเม็ดเขาจะยุ่ยเขาจะเปื่อยเขาจะแตกตัว แล้วก็ร่วงเป็นผงลงในน้ำไม่เกิดประโยชน์เลยผู้ชม ปลาก็ไม่ได้กิน แถมยังทำให้น้ำขุ่นด้วย แล้วระบบกรองก็ต้องทำงานหนักไปอีก อีกเทคนิคนึงฮะก็คือการ ให้ปลากินอาหารปริมาณน้อยๆ แต่บ่อยๆ ทีๆ ผู้ชมคิดภาพนะ คนที่กินอาหาร กินจุกกินจิก กินบ่อยๆ กินทั้งวัน กินทีละนิดทีละหน่อย ก็มีโอกาสที่จะอ้วน ได้มากกว่าคนที่กินอาหาร เป็นเวลาเป็นมื้อหลักๆแต่ว่าวิธีนี้เหมาะกับคนที่มีเวลาให้อาหารปลาบ่อยๆนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลาต้องไปทำงานประจำหรือว่า ในฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการใช้ เครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติแบบตั้งเวลาอันนี้ก็ช่วยได้ ปัจจัยที่3ที่จะทำให้ปลาโตไวๆก็คือ หาปลานำฝูงดีๆสักตัว อันนี้ผม confirm เลยผู้ชมได้ผลดีมากๆเจอกับตัวเองเลยหลังจากที่ผมได้ปลานอกมาเนาะจากผู้ชมจากจังหวัดเชียงใหม่ส่งปลานอกมาให้นะครับเป็นคาราชิกินลินนะครับเดิมทีบ่อปลาของผมเนี่ยปลาในบ่อเขาจะกินเก่งอยู่แล้วแล้วก็เชื่องมากๆอยู่แล้วหลังจากได้ปลานอกตัวนี้ลงไปซึ่งปลานอกตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะผู้ชม <laughs> คือผู้ชมช่วยกันตั้งชื่อมาเยอะมากครับอันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมมากๆจริงๆแต่ว่ายังไม่ได้เลือกชื่อเพราะว่าพี่เจมส์เขาเลือกไม่ได้ผู้ชม คือชื่อนั้นก็ดีชื่อนี้ก็ใช่ ชื่อนู้นก็ชอบก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อสักทีเอาเป็นว่าปลานอกคาราชิตัวนี้นะครับเป็นปลานำฝูงไปแล้วลงใหม่แต่กลายเป็นปลานำฝูงแทนไปแล้วแล้วก็คือปลาตัวนี้เขาจะลอยผิวน้ำขออาหารกินตลอดเวลาเลยผู้ชมทำให้จากปลาที่เชื่องอยู่แล้วอ่ะในบ่อนะกินเก่งอยู่แล้วอ่ะตอนนี้กลายเป็น สวดลวดอ่ะผู้ชมสวดลวดคือตะกะตะกามกินเก่งมากผู้ชมเพราะว่าคือปลานำฝูงตัวนี้เปลี่ยนพฤติกรรมของปลาทั้งบ่อเลยอ่ะทำให้ปลาในบ่อทั้งหมดอ่ะ กินเก่งแบบสูบอาหารอ่ะว่าอย่างนี้ละกันซึ่งพี่เจมส์เขาก็ happy มากๆเลยฮะเขาชอบที่ปลากินเก่งเขาบอกว่าปลาจะได้โตไวๆแต่ กระเป๋าตังค์พี่เจมส์ก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ครับช่วงนี้อาหารลดเร็วมากถ้าใครจะส่งอาหารมาให้รีวิวก็หลังไมค์มาได้เด้อ ปัจจัยที่4ครับความลึกของบ่อการเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยการทำบ่อยิ่งลึกก็ยิ่งดีอาจจะเมตรกว่าเมตรครึ่ง เมตร8หรือ2เมตรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดความลึกที่น้อยที่สุดคือไม่ควรต่ำกว่า90เซนติเมตร แต่ถามว่าแล้วมีคนเลี้ยงปลาที่ในความลึกตื้นกว่า90เซนไหม มีครับมีเยอะแยะแล้วปลาเขาโตไหมก็โตนะผมก็เห็นปลาเขาโตดีหรืออย่างน้อยเขาก็บอกว่าปลาเขาโตอันนี้ผมไม่ confirm ละกันแต่ว่าเอาตามทฤษฎียึดตามทฤษฎีก็คือบ่อปลายิ่งลึกก็ยิ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตของปลาได้ดีขึ้นนะจ๊ะ หมายเหตุนิดนึงครับผู้ชมนอกจากปัจจัยที่ผมว่ามาแล้วเนาะ4ข้อ หลักๆเลยสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ปลาโตได้ก็คือ สายพันธุ์ผู้ชม พ่อแม่พันธุ์ปลาถ้าเกิดพ่อแม่พันธุ์ปลาเขา เป็นสายพันธุ์ที่โต โอกาสที่ลูกจะออกมาโตก็มีมากกว่า ผมไม่ได้ฟันธง 100% ว่าลูกที่ออกจากพ่อแม่ที่โตจะโตนะ แต่มีโอกาสโตได้มากกว่า ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิด เราได้ปลาที่เป็นสายพันธุ์แคระมานะครับ เราเอาปลาแคระมาเลี้ยง แล้วอัดอาหารเต็มที่สมบูรณ์เต็มที่บ่อบิ๊กบึ้ม มันก็ไม่โตอ่ะเพราะสายพันธุ์ก็แคระ ส่วนคำถามที่ว่า ปลาไทยโตได้ไม่เท่าปลานอกจริงหรือเปล่า อันนี้ ปัญหาดราม่าปัญหาโลกแตกปัญหาที่ถกเถียงกันมา ทุกยุคทุกสมัยของวงการปลาคาร์ฟ ผมขอเอาไปพูดในคลิปหน้าแล้วกันเนาะมันจะยืดยาว ถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวผมทำคลิปตอบนะฮะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ในเด้อ กดไลค์แล้วก็ กดติดตามนะจ๊ะสำหรับวันนี้คุณพ่อจอยลาไปก่อนครับ สวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อ บ๊ายบาย